ทุกการเลือกตั้งคือโอกาสในการสร้างความเปลี่ยนแปลง 14 พฤษภานี้พรรคก้าวไกลทั้งชัดและพร้อม ชัดเจนในจุดยืนของเราว่ามีลุงไม่มีเราและมีเราไม่มีลุงและผมพร้อมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปของพี่น้องประชาชนด้วยนโยบาย 300 นโยบายกฎหมายกว่า 40 ฉบับที่จะทำให้ประเทศไทยการเมืองดีปากท้องดีมีอนาคตไปด้วยกันครับ
มันทำไม่ได้ ทำแล้วคนมันจะขัดแย้งกัน เชื่อผม ทุกเรื่องแหละผมว่าก้าวไกลต้องแลนด์สไลด์แล้ว
พรรคการเมืองบางพรรคมีพฤติกรรมล้มล้างการปกครอง และพรรคการเมืองบางพรรคก็มีพฤติกรรมที่ต้องการยกเลิกมาตรา 112 นำไปสู่ความรุนแรงของสังคมไทยครับ
การที่เราจะเห็นต่างกันในสังคมเนี่ยเป็นเรื่องปกติวิธีในการบริหารจัดการความขัดแย้งนั้นต่างหากและความหลากหลายคือจุดแข็งของสังคมนั้นไม่ใช่เป็นจุดอ่อน การที่จะมีนวัตกรรมได้การที่จะมีความคิดสร้างสรรค์ได้ก็เพราะว่าเราเห็นต่างกันแต่ขบวนการในการบริหารจัดการต่างหากว่าจะทำยังไงให้ประเทศไทยหลุดจากวงจรวงเวียนการเมืองที่เราตกหล่มมาทั้งหมด 17 ปีที่ผ่านมามันจะมีความขัดแย้งเมื่อเราเอาไม้บรรทัดสมัยรุ่นเราไปวัดคนอื่นแล้วคิดว่าเราต้องคิดแบบเขาหรือไปคิดในลักษณะที่ว่าฉันอาบน้ำร้อนมาก่อนแต่ตอนนี้มันร้อนมากเขาอาจจะอยากอาบน้ำเย็นก็ได้ เพราะฉะนั้นการที่มันมีความแตกต่างหลากหลายเนี่ยมันมีความขัดแย้งได้จริงแต่มันอยู่ที่วิธีบริหารจัดการในแต่ละองค์กรต่างหาก
ถ้าเป็นนายกถ้าเป็นแกนนำรัฐบาล อะไรที่ ต้องมี อะไรที่เป็นข้อห้ามเด็ดขาด ถ้ามีอันนี้ไม่ยุ่ง
รัฐบาลของพรรคก้าวไกลเนี่ยองค์ประกอบจะต้องตามเป้าหมายของการเป็นรัฐบาลนั่นก็คือประชาชนอันแรกเลยครับการที่จะมีองค์ประกอบในการที่จะฟอร์มรัฐบาลได้สิ่งที่จะต้องไม่มีก็คือพรรคพลังประชารัฐและก็พรรครวมไทยสร้างชาติอันนี้ชัดเจน ต่อมา เมื่อเราฟอร์มรัฐบาลได้ก็จะต้องบริหารรัฐบาลได้ ของเราไม่เคยคิดเป็นกระทรวงครับเราคิดโดยการที่จะเอานโยบาย300นโยบายแล้วก็กฎหมาย40ฉบับที่เราคิดมาเป็นตัวตั้งหลายๆเรื่องอย่างเช่นเรื่องของที่ดินเป็นต้นมันต้องใช้ตั้ง8กระทรวงครับไม่ได้คิดว่าจะเอากระทรวงนั้นหรือจะเอากระทรวงนี้แต่เอานโยบายและปัญหาของประชาชนมาเป็นที่ตั้ง การเมืองไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลขอย่างเดียวการเมืองมันคือเรื่องของจิตใจมันเรื่องของการสร้างความหวังไม่ได้หมายความว่าจะต้องมีจำนวนสสเพื่อที่จะไปแลกโควต้ารัฐมนตรีหรืออะไรอย่างนั้นแต่ว่าต้องการที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงได้จริงเพราะฉะนั้นสำหรับพรรคก้าวไกลก็ยังยืนยันว่าก่อนเลือกตั้งยังไงหลังเลือกตั้งก็อย่างนั้นเพราะฉะนั้นที่เคยสัญญากับพี่น้องประชาชนไว้ก็ยังเหมือนเดิมทุกอย่างครับ
ก้าวไกลพูดหลายครั้งนะครับว่าถึงแม้จะไม่ร่วมรัฐบาลแต่จะปิดสวิตช์สวเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าถ้าเกิดเป็นกรณีที่มันเลวร้ายเช่นจับมือกันไม่ได้แล้วผมเชื่อว่าพรรคก้าวไกลก็จะรักษาสัญญาก็คือโหวตให้พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลถึงแม้ตัวเองจะเป็นฝ่ายค้านก็ตาม
ถ้าเพื่อไทยได้มาเป็นอันดับหนึ่งได้สิทธิ์ในการจัดตั้งรัฐบาลถ้าก้าวไกลมาเป็นอันดับหนึ่งก้าวไกลก็มีสิทธิ์ในการจัดตั้งรัฐบาลเช่นเดียวกัน สิ่งที่เราต้องการจะปิดสวิตช์คือปิดสวิตช์3 ป.และผมเชื่อว่าคราวนี้เนี่ยถ้าได้เกิน251ไปถึง260 270 280 290เนี่ยผมคิดว่ามันเพียงพอที่จะปิดสวิตช์3 ป.เสร็จปุ๊บสวก็จะกลายเป็นโจทย์หลอกเป็นเสือกระดาษที่โดยปิดโดยอัตโนมัติอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าในกรณีที่พรรคก้าวไกลไม่ได้อยู่ในสมการที่เพื่อไทยเป็นแกนนำในอันดับหนึ่งนะครับแล้วเกิดจะต้องมีกรณีอื่นกรณีที่เป็นพรรคที่เราไม่สามารถที่จะยกมือให้ได้เนี่ยยังไงพรรคก้าวไกลก็ยอมเป็นฝ่ายค้านและไม่ยกมือให้ครับแล้วจุดยืนเราก็ชัดเจนไม่ว่าจะก่อนเลือกตั้งหรือหลังเลือกตั้งว่ามีลุงไม่มีเราและมีเราไม่มีลุงครับ
เพราะฉะนั้นจุดยืนย้ำ ไม่มีทางเด็ดขาดเลยนะ
ครับไม่มีทางเด็ดขาดครับ
หัวเด็ดตีนขาด
ถูกต้องครับ
ไม่มีนะ
ไม่มีครับ14 พฤษภานี้พรรคก้าวไกลทั้งชัดและพร้อมชัดเจนในจุดยืนของเราว่ามีลุงไม่มีเราและมีเราไม่มีลุง